สวัสดีครับ ผมปยรุ่นครับ อีสานบ้านน้อยครับพี่น้องมื้อนี้ปยรุ่นจะมาเฮ็ด ไก่ใต้น้ำสูตร ผ่าน ปั้มครับผ่านปั้มกับผ่านเปียกมา เฮ็ดสู่กินเดี๋ยวนั้นคือยังแซ่บ นี่แหละครับไก่ โอ้ยเหียซ้ำ เหียซ้ำ ก็มี โอ้ ก็มีอันพริกแกงนี่ครับ มีพริกแกงนี่พริกแกง กับน้องไอ้ตำ
เอาเครื่องปรุงมาให้พ่อใหญ่รุ่นเด้อพี่น้อง
มีกระเทียม ใบหูดตะไคร้ครับ ตำใส่กัน เอาน้ำกระเทียมนี่แหละครับล้างครก สูตรพัน เสียเปียก กับเสียปั๊มไม่สู้กินเดียวนั่น นี่
เดี๋ยวมันใส่ตัวนี้บ่
สูตรประหยัดน้ำ
เกียดใส่พร้อม
บ่ต้องเอาเครื่องปรุงซะก่อน เอานี่ใส่ พริกแกงใส่น้อย โอ้มันบ่น้อยเด้ครับปัน
โอ้ไปเลยไปไป
พริกแกงครับ ใส่หน่อยหนึ่ง
นี่ไว้นี่ได้ข้างอีก
รสดีใส่หน่อยหนึ่งครับ
นี่ได้
กะปริมาณใส่ สมควรสมควรบ่ล่ะครับใส่อ่อนเลยก็บ่แซ่บ เอา
เอาน้ำปลา
เกลือใส่หน่อย เกลือใส่หน่อยหนึ่งครับ ใส่หน่อยครับ นี่ละ เดี๋ยวน้ำปลาใส่
โอ้ยระวังเด้อ อ่อนเพียงหน้าต่ำระวัง
น้ำปลาใส่ ชูรสใส่ครับขาดไปเลย ของแซ่บของนัว ประมาณนี้แหละครับ เรียบร้อย คนมันเข้ากันครับพี่น้อง คนเข้ากัน เคียงปรุงเคียงแต่ง เห็นเสียปั๊มเฮ็ดสู้กินมื้อนั้นโอ้วามคักอยู่เด้ แซ่บแต่มื้อนี้พยรุ่นก็ สิมี เอามีใส่น้ำจักหน่อยครับ บ่เค็มปานใดบ่เค็มปานใดไอ้ พี่แกงใส่เค็มนิดหน่อย อันนี้รุ่นเดี๋ยวมีใส่น้ำครับ เพราะมันได้สร้างสีสัน เอาพอดีละ เอาก่อนข้าวเดียวยังเบิ่งกันอีกทีหนึง นี่นะครับหลังนั้นก็เอา กระดาษทิชชู่มาวางไว้เลยครับรอบๆไป รอบๆไปพ่อได้เอาถ้วยนี้มาวางไว้ เดี๋ยวน้ำใส่ถ้วยหน่อยกัน เพราะมันมีน้ำหนัก ก็ว่าน้ำมันร้อนเขาจึงคอยใส่ คอยตักออกไปเรื่อยๆ ถ้วยน้อยเนาะไอ้ ละกันบ่ให้มันอากาศเข้า เดี๋ยว ชุดนี้เป็นไงห้อง เอาถาเข้าเดียวถาเข้าเดียว เอาละครับน้ำแรกอะฮ้อนแล้วเด้สิตักเปลี่ยนน้ำครับ บ่เกิน3น้ำครับ ได้กิน สิแซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งครับ ถ้ามาซิมน้องกันเด้อ สิละผมเห็น เสี่ยปั้มผ้า เสี่ยปั้มมาเฮ็ดสู่พญรุ่นกินเที่ยวนั้น เอาน้ำเติมลงคือเก่าแล้วครับ เอาละ รอน้ำสองครับ
พี่น้องมื้อเช้าซอยบักหุ่ง ว่าสิเอาหน่วยนี้หน่วยเดียวบัดนี้มันลดลงสองหน่วยบัดนี้เลยสิตำหน่วยน้อย เนาะ ตั้งอันนี้ก่อนนะ หน่วยใหญ่นี่บ่ทันตำย้านกินบ่หมดพี่น้อง นี่เอาใส่ถุง มัดดีๆ แช่ตู้เย็นไว้พี่น้องมาเบิ่งตู้เย็นแม่ตู้ ตู้เย็นอยู่ทุ่งนามันสิเป็นจั่งใดมาเบิ่ง ตู้เย็นแม่ตู้ นี่แหละพี่น้อง อยู่ในบ้านก็สิแช่ตู้เย็นอันนี้ ฝังไว้ ฝังไว้เฮาอยากเอาขึ้นกินมื้อใดก็ บ่เหี่ยวเด้อพี่น้องสมดินไว้ใส่ ถุงยาง สมดินไว้ กินไว้กินบ่หมดมันลงสองหน่วย ไป เป็นจั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
เห็นหมด แล้วพี่น้อง ไปรุ่นเสียวมีลงจะน้ำยังหน่อย จักสองก่อครับ ไม่ต้องเสียน้ำหรอกไปตรงเลยโอ้หอมไม่ห่วยแต่ปะละ ลงโย ห่วยเนี่ยบริเสียน้ำเนาะ เดี๋ยว ก็เดี๋ยว บริเสียวนี่ใส่ เหมือนเดิมนะครับ เอาถาเขาเดียวครับเดี๋ยวไปรุ่นสิปิดที่เก่าแล้วครับ เอาละครับ น้ำที่สามน้ำที่สองตักออกไป น้ำสามเอาใส่ครับเพราะว่าต้องยกออกเอาสินมีใส่น้ำครับ เพื่อสิได้รสชาติ ได้หลายรูปแบบ มีใส่น้ำสองห่อ มีวะนะวุ้นเส้นวะนี่ โอ้ยบอกผิดบอกถูกที่นี่ละ วุ้นเส้นลืมข้าวว่าตอนมีวะนะ ขออภัยหลายๆพี่น้อง รอข้าวเดียวน้ำเดียวนี่แมนเลยครับ สุกแล้วเด้อสุกแล้วเด้อสุกแล้วเด้อห่อนพร้อม โอ้แห้งพอดี เดี๋ยวเก็บบกระดาษออกก่อน อ๋อตกลงไปพอดี เก็บใส่ถาดกับของนะ โอ้หอมครับแต่ว่า
ตำมาละ ไปตำแล้วโอ้ย
โอ้ย
นี่เลยแต่แซ่บแต่
แม่มึงนี่
เอาพอแล้ว
โอ้โหโอ้โห
ไปนี่
แม่มึงนี่
เอาหมอออกไกลๆไอ้ซิมก่อนหมูเถอะเว้ย
อยู่เท่านั้นละ ซีเบิ้งซีเบิ้งแสบบ่แสบซีเบิ้ง จางเข้มบ่
แซ่บพอดีละ
มามามาบ่ละขึ้นมาเร็ว กินข้าวกินน้ำเอาตัก เอาถ้วยน้อยตักมาตักไปทาน สวัสดีครับมามาพี่น้องกินข้าวบ่นี่ ไก่ใต้น้ำ สูตรพิสดาร น้องไอ้บ้า พอใส่เส้นมีพร้อม
มีจังไดเสียนวุ่น
อ๋อ วุ้นเส้น
นี่
โอ้ยสองเที่ยวสองเที่ยว
นี่จงไปถามหมู่ในบ้านหมอไฟหมู่แม่ใหญ่พ่อใหญ่ งุ้มไว้
นี่ก็เพิ่มกัน
พอดีว่ะ
ไม่ถูก เอาจานนี้จานมาจากอันบ่ แซ่บอยู่เนาะ พอดีแต่ตอนอยู่เพิ่น
เอาถ้วยสดเสีย
บ่จานใส่ดู
ถ้วยนี่ล่ะใส่ถ้วยละ
ดูมันส้มส้มโศก
ไปไหมกาแฟ
ไก่เพลง นี่เนาะ ก็ลงรุ่นอยู่ ว่าไม่มีตัว เก็บแต้มกันเด้อ
อุ่นนี่ เดี๋ยว
ยับอีกยับอีก
เป็นได้สูตรใส่เส้น มันได้พี่น้องเอ้ย
แซ่บๆเหมือนกัน ที่ที่วางได้ว่ามันสุดเท่านั้น
ไก่ใต้น้ำมันว่าไก่ใต้น้ำบ่ก็พยรุ่น
แม่น
เขาติดมือ
อันนี้เนาะ งอซุ่มซื่อน่ะ
สมซื้อยังว่าเขาห้องก็ได้
ใส่เส้นพร้อมนี่ล่ะข้อยมัก
มันหวานหอมๆน้ำกระเทียมเนาะ แซ่บๆครับพี่น้อง หืม
สูตรใหม่พยรุ่น ใส่เส้น ปกติแล้วเพิ่นสิบ่ใส่อันมาเส้นเฮาเลยมาดัดแปลงเฮ็ดสูตรใหม่ติ
เห็น เป็นบดนั่นแล้ว จับบุกลงเลยแล้ว
มันใส่เข้าเลยจังซี่ได้ น้ำมันบกโพดเนาะ
พิจารณาบ่ได้จำ
อ๋อมันบก มันอยากรส เข้มข้น
เต็มสูตรต้น ปิ้นยางแล้วไปบู ปิ้นยางแล้วบ้องมัน
แล้ว เรียบร้อยแล้ว
ไปยุ่นรุ่นให้ลูกหลาน
ไปอยู่โรงเรียน ปิ้นยางให้
วันอาทิตย์มาปิ้นยางให้
กินแล้วเสร็จ
10% ไอ้มันได้50บ่ถึง50บ่บ่
มาสาก็บอกไอ้
ไอ้สาว
รุ่นว่าอยู่เอ๊ะเป็นได้บวนวะ
อุ่นเนาะแกง สวรรค์แต่ก็เลยอุ่นนั่นสินะ
อ่ะเห็น
ยกตัวเราเท่า
อ่าเขาคือยังไง
ตำบักหุ่งเป็นไง แบบ เนื้อ ไก่ใต้น้ำก่อน
กินทีละอย่างก่อน
เจ้าก็สิกินมันหน่วยเดียวนี่ลงมาสู่กันบุกสองหน่วย
เขาติดมือ เดี๋ยวใช้นี่มัน
มาก่อนตักเอาเขาเหนียว
เอาน้ำตำหุ่ง ถ้ามือเป็นลูกหัวลอยรถอยู่
อยากหัวเหงาเลย
โอ้ย ตะกี้หน้าปองเฮ็ดจังซี่แล้วสู้กินเถอะโอ้ความแซ่บของเพิ่นอยู่นี่สุดยอดอยู่ เสียเมืองน้ำพองว่าสิมาหา สิมาเฮ็ดสู้กินอีกอยู่
แม่งน้ำพองจังเลย
โอ้
อุดร แต่เรื่องก็บอกผิดว่าเกิดกับพี่น้อง
มื้อนี้เป็นเบอร์พ่อหึ
เป็นอยู่อุดร ปั๊ม
เดี๋ยวปั๊มเมืองอุดรบ่เลยก็พาดเสียง
มันก็ปีออกไม่เป็นหมดละ คน นี่คนมีหนังแบบนัว
บ่แม่นวันอาทิตย์ก็สิบ่เห็นลูกหลานหรอกครับพี่น้อง ลูกหลานแต่ละคนก็ไปเรียนหนังสือ ผู้หนึ่งก็มหาลัยแล้วละ ผู้หนึ่งก็อยู่ม.อยู่ผู้น้อยๆเสียงสมอยู่ม.1ม.2กว่า
หาแบบ
บ่หน่อยแล้วเด้อ
ม.1ก็หลายปีแล้วตัวนั้นเนาะ ผู้เสียสีเขียวน้ำเงินนี่มันเรียนอยู่สารคามมสบ่หยังได้เตีย มาสาวเตีย
ว่าไปจั่วเนาะ
เอาบ่หยอกลูกหยอกหลานไปแต่ละเนาะไอ้มสมีหยังสูงเตียมามักสาวเตีย เจ๊ก นี่แต่ตอนเลยแม่เว้ยผ่อนคลายนี่แม่เนาะไอ้ ดึงไผดึงมันนะดำความเครียดอยู่ว่าสูเลย เอางานไหมเพิ่นมื้อนี้อุ่นงานอยู่บ่ งานกาชาดเพิ่นว่าไปเที่ยว
เริ่มทั้งหมดเลยก็ สุดมื้อนี้
ใส่มันพี่น้อง
สิ้นสุดมื้อนี้
แซ่บๆนำกัน
งานเกษตรขอนแก่นบ่แม่นแล้วหรอบ่
เดี๋ยวไปบุ
มื้อนี้มื้อสุดท้าย
อืม
10 มื้องานกาชาด
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากิน ไก่ใส่น้ำน้ำตัวนี้รุ่น สูตรไม่ใส่เส้นพร้อม
อันนี้ต้องมีเส้น
ดัดแปลงใส่เส้น เอาแซ่บไปอีกแบบเด่นเนาะจะว่าบ่
แม่น ตอนหมดก็พอได้กินเส้นนี่แม่นเนาะไอ้ เกิดมีแต่ตอนเลยเหงาเลยเหงาเลยยังกินอะไรก็มีการรายการขายยาเดียวนี่ไหม
แซ่บน้ำเส้นเดี๋ยวหน่อยพี่
เอาคลิปนี้มื้อนี้ครับผมมีรุ่นเมตัว ลูกลุงหลานครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
พี่น้อง
เป็นไม่ตัว มือเปลี่ยน เบิ่งพี่น้อง ถุงนมเย็นมันนอน ฝุ่นบกโคนมันนอนอยู่ทางพุ่นมันได้ยินเสียงพ่อเอิ้นโอ้ย พุ่นน่ะท่านอนเพิ่นน่ะแน่นอนอีหลีเด้ถุงนมเย็นนี่ ภาพเก็บตกขอบสนามครับอีกาแฟนอนอยู่ไสบุญ
ว่าแต่อันไหนเพิ่นเบิ่งหมาละอาบน้ำหมาให้ของเสียบ่ล่ะพ่อ
อาบอยู่ เอ้า โอ้ยตื่นกล้องดิลูก โอ้น้ำเย็นตื่นครับ ช่วง เก็บตกขอบสนามครับ นี่เรียกกันสังลางอยู่บ่แม่นแนวอื่นไกลเด้ครับนี่หนังครับ ตากหนังไว้ จักพุ่นละอีกจักแดดพุ่นละจังสิพ่อจี้ มันบ่เป็นภาพยนตร์เด้อเตี้ย ผู้เรียกจี้หนังกับมาจี้กินน้ำพญรุ่นเด้อพี่ ไม่ฟื้นก็หลายอยู่ มาถูโป๊กโป๊กโอ้ยเสียบๆน้ำกันครับ เก็บตกเก็บตก นี่สิแหละครับมุกกินแล้วครับ แต่บรรยากาศก็นอนเลี้ยงไร่นะครับพี่กับน้อง กันแฟนคลับมากก็ดีจังซี่แหละครับให้มานอนมากินเขาแล้วก็ นอนเล่นนั่งเล่นคุยกันไป